นี่ผมก็มาอยู่กับเกมฟูตเทียนไลค์เอ็นเจอร์เฮยววันนี้ผมก็มีสุดเทียนก็เลยคุณปฏิบัติว่าจะต่เซฟสดก็เอาตัวหน้าสดเซฟสายแล้วก็เอาตัวนี่มาอีกทีหนึ่งก็เแล้วับ

Um, see, uh, oh 6, I'm gonna love my boy.